สวัสดีครับติ่ง TiY ครับ รอบที่แล้วที่เราได้ไปดูไลฟ์ในงานเปิดตัวของ ES เจ็ด นะครับ ผมพลาดช่วงท้ายที่เป็นเรื่องรายละเอียดของราคาและอื่นๆนะครับ เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันแบบสรุปทุกรายละเอียดเลยนะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลยนะครับ ไปดูพร้อมกันเลย
เมื่อวันที่ สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมา NIO ได้ประกาศตัวรถรุ่นใหม่ พร้อมกับอัปเดต มาชมกันเลยครับ มาจนถึงเดือนพฤษภาคมปีนี้ NIO ได้ทำการส่งมอบรถไปแล้วทั้งสิ้น สองแสน กว่าคัน ผู้ใช้ได้ทำการขับไปแล้วรวมมากกว่า ห้าพันสองร้อย ล้านกิโลเมตร และจนถึงปัจจุบันได้มีการติดตั้งสถานีสลับแบตเตอรี่ไปแล้วทั้งหมด เก้าร้อยเจ็ดสิบสอง สถานี และทำการสลับแบตเตอรี่ไปแล้วทั้งสิ้นกว่า เก้าล้านสี่แสน ครั้ง ติดตั้งหัวจ่าย ดี ซี ไปแล้ว สี่พันหกร้อยสิบหก หัวจ่าย และหัวจ่าย เอ ซี สี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด หัวจ่าย และยังสามารถใช้หัวจ่ายของเครือข่ายอื่น ได้อีกกว่า ห้าแสนหนึ่งหมื่น หัวจ่าย ปัจจุบันมีลูกค้าที่เลือกรับการอัปเกรดแบตเตอรี่มากถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยสี่สิบแปด ราย ลูกค้ายังสามารถเลือกที่จะอัปเกรดโนมิให้เป็นหน้าจอ AMOLED หรืออัปเกรดจอกลางให้มีขอบจอเล็กลงและความละเอียดสูงขึ้น จอแสดงผลหลังพวงมาลัยก็อัปเกรดให้มีขอบจอเล็กลงได้ มีการอัปเกรดกุญแจให้เลือกได้ว่าจะใช้กุญแจแบบบัตรหรือแบบเดิม และพัฒนาซอฟต์แวร์กับฮาร์ดแวร์เพื่อช่วยเหลือในการขับขี่ สี่ ปีที่ผ่านมามีการอัปเกรดไปแล้วกว่า แปดสิบเอ็ด เวอร์ชัน เพิ่มฟีเจอร์ใหม่ สองร้อย กว่าฟีเจอร์ และปรับปรุงแก้ไข สี่ร้อย กว่ารายการ มีการอัปเกรดฮาร์ดแวร์ไปกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน รายการ และมีการอัปเดตซอฟต์แวร์ไปกว่า หนึ่งล้านหกแสน ครั้ง ระบบดิจิตอลรุ่นใหม่ของ NIO มีชื่อว่า Under มีการอัปเกรดกล้องบันทึกการขับขี่ขนาด แปด เมกะพิกเซล กล้องรอบคัน สี่ ตัวขนาด สาม เมกะพิกเซล กระจกมองข้างก็ปรับปรุงขึ้น โดยมีมุมมองดีขึ้น ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ อัปเกรดกล้องภายในห้องโดยสารเป็น สองจุดห้า เมกะพิกเซล พร้อมหน่วยประมวลผลของ Qualcomm แปดหนึ่งห้าห้า พื้นที่ขนาด สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ แบนด์วิดต์ของหน่วยความจำเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ และประสิทธิภาพโดยรวมเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ บูตได้ไวขึ้น สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เปิดแอปพลิเคชันได้ไวขึ้น ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ และตอบสนองการสัมผัสได้ไวขึ้น สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สามารถบันทึกการขับขี่ระดับ สี่ เค และสามารถบันทึกสภาพโดยรอบจากกล้อง ห้า คันได้ในเวลาเดียวกัน และสามารถมองมุมมองแบบ สาม มิติ พร้อมทั้งยังมากับ Guardian Mode ซึ่งจะแจ้งเตือนผ่านแอปหากมีอะไรเกิดขึ้นกับรถ ส่วนโนมี่ก็จะตื่นไวขึ้น สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำตามคำสั่งได้เร็วขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ความคลาดเคลื่อนจากการจดจำคำสั่งลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ มีฟีเจอร์ Smart Action ซึ่งจะรวบรวมคำสั่งต่างๆ จากการสั่งงานง่ายๆ ยกตัวอย่างสั่งงานโหมดชิล โนมี่ก็จะจัดคำสั่งต่างๆ มากมายเช่น เปิดเพลงปรับเบาะปรับแสงไฟในรถและอื่น จอแสดงผลมีการปรับปรุงการแสดงภาพแบบ สาม มิติเมื่อตัวรถอยู่ในโหมดต่างๆ และมาพร้อมการเชื่อมต่อแบบ ห้าจี เพื่อการชมสื่อบันเทิงต่างๆ ที่คุณภาพสูงแบบออนไลน์ ราคาในการอัปเดตพื้นฐานอยู่ที่ประมาณ ห้าหมื่นเจ็ดร้อย บาท ส่วนราคาในการอัปเดตพร้อม ห้าจี จะอยู่ที่ประมาณ หกหมื่นหกพันห้าร้อย บาท เริ่มจองการอัปเกรดได้ตั้งแต่ สามสิบ มิถุนายนนี้ และเริ่มการอัปเกรดปลายเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป คราวนี้เรามาดู อี เอส แปด อี เอส หก และ อี ซี หก รุ่นปี สองพันยี่สิบสอง กันครับ ซึ่งก็จะมาพร้อมอัปเดต Under ขุมกำลังมอเตอร์คู่รวม สี่ร้อย กิโลวัตต์ หรือ ห้าร้อยสี่สิบสี่ แรงม้า ส่งแรงบิดสูงสุดที่ เจ็ดร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในไม่เกิน ห้า วินาที ส่วนระยะทางการวิ่งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี ตามขนาดของแบตเตอรี่ เจ็ดสิบห้า หนึ่งร้อย และ หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลวัตต์อเวอร์นั้น ก็ตามนี้ครับ อี เอส แปด สี่ร้อยห้าสิบ ห้าร้อยแปดสิบ และ แปดร้อยห้าสิบ กิโลเมตร อี เอส หก มอเตอร์ สี่ร้อย กิโลวัตต์ สี่ร้อยหกสิบห้า หกร้อยสิบ และ เก้าร้อย กิโลเมตร อี เอส หก มอเตอร์ สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ สี่ร้อยห้าสิบห้า หกร้อย และ แปดร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร อี ซี หก มอเตอร์ สี่ร้อย กิโลวัตต์ สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า หกร้อยสิบห้า และ เก้าร้อยสิบ กิโลเมตร อี ซี หก มอเตอร์ สามร้อยยี่สิบ กิโลวัตต์ สี่ร้อยหกสิบห้า หกร้อยห้า และ แปดร้อยเก้าสิบห้า กิโลเมตร ซึ่งหากปริมาณแบตเตอรี่เท่ากันแล้ว อี ซี หก จะได้ระยะทางมากที่สุดเมื่อเทียบกับอีก สอง รุ่น มาพร้อมระบบควบคุมแรงสะเทือน เบรก Brembo ระบบเบรก Power ของ iBooster มีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้งหมด ห้า โหมด สปอร์ต สะดวกสบาย ประหยัด หิมะ และโหมดที่ผู้ใช้ปรับได้เอง ตัวถังอลูมิเนียมความแข็งแรงสูง และสำหรับ อี เอส หก มีการใช้คาร์บอนไฟเบอร์ที่มีความแข็งแรงสูง และน้ำหนักเบาขนาด สอง ตารางเมตรผสมด้วย มาพร้อมฟีเจอร์ความปลอดภัย ยี่สิบห้า รายการ เช่นการช่วยเบรก ระบบการสังเกตการรอบรถ และระบบเตือนต่างๆ และเซ็นเซอร์ NIO Pilot ยี่สิบสาม ชุดคือ กล้องช่วยขับ หนึ่ง ชุด กล้อง สามร้อยหกสิบ องศา สี่ ชุด เรดาร์ระยะไกล ห้า ชุด อัลตราโซนิกเซนเซอร์ สิบสอง ชุด และระบบสังเกตการคนขับ หนึ่ง ชุด ทำให้มีฟีเจอร์ในการช่วยเหลือการขับขี่ และความปลอดภัยเพิ่มเติมอีก ยี่สิบ รายการ สามารถเลือกสีและอุปกรณ์อื่นผสมกันได้ถึงกว่า สองร้อย แบบ NIO ยังมีการเปิดตัว อี เอส แปด Landmark Edition มาพร้อมสีพิเศษ Madeira Red ที่พักศีรษะ พร้อมโลโก้ สาม มิติ ลำโพงเคลือบสีโครม และป้ายซิกเนเจอร์ของรุ่น Landmark ที่เสา B พร้อมเบรกคาลิเปอร์สีส้ม เป็นรุ่น หก ที่นั่ง และมีป้ายติดท้ายรถบ่งบอกถึงตัวรุ่น Landmark เป็นเอกลักษณ์ ราคาของ NIO ทุกรุ่น หากเลือกแบบเช่าแบตเตอรี่นั้น ราคาจะถูกลงประมาณ สามแสนเจ็ดหมื่น บาท ในรุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ จ่ายค่าเช่าเดือนละ ห้าพันสองร้อย บาท และจะถูกลงประมาณ หกแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท ในรุ่น หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ จ่ายค่าเช่าเดือนละ แปดพันเก้าร้อย บาท และในส่วนของราคารวมแบตเตอรี่ของ อี เอส แปด ก็ตามนี้ครับ รุ่น Landmark Edition เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านสี่แสนหกหมื่น บาท รุ่น Signature หก ที่นั่ง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านหนึ่งแสนสามหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านสี่แสนสามหมื่น บาท รุ่น Signature เจ็ด ที่นั่ง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านหนึ่งแสน บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สามล้านสี่แสน บาท รุ่นปกติ หก ที่นั่ง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหกแสนห้าหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านเก้าแสนหกหมื่น บาท รุ่นปกติ เจ็ด ที่นั่ง เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหกแสนสองหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท ราคารวมแบตเตอรี่ของ อี ซี หก ก็ตามนี้ครับ รุ่น Signature เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหกแสนสองหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท รุ่น Performance เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านสามแสน บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหกแสนหนึ่งหมื่น บาท รุ่นสปอร์ต เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหนึ่งแสน บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านสี่แสน บาท ราคารวมแบตเตอรี่ของ อี เอส หก ก็ตามนี้ครับ รุ่น Signature เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านหกแสนสองหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านเก้าแสนสามหมื่น บาท รุ่น Performance เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านสองแสนห้าหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านห้าแสนหกหมื่น บาท รุ่นสปอร์ต เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านสี่หมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ราคาประมาณ สองล้านสามแสนสี่หมื่นห้าพัน บาท และลูกค้ายังได้สิทธิ์ต่างๆตลอดอายุการใช้งานเช่นการรับประกัน การสลับแบตเตอรี่ การช่วยเหลือข้างทาง การบริการด้านพลังงาน หากเดินทางไกล และการเชื่อมสัญญาณเครือข่ายบนรถ เริ่มจองได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มิถุนายนนี้ และจะเริ่มส่งมอบรถได้ภายในเดือนสิงหาคมปีนี้ ถึงตาพระเอกของงานกันแล้วครับ นั่นก็คือ NIO อี เอส เจ็ด มาพร้อมกับสโลแกน Far Beyond หรือประมาณว่ามาไกลมากนะครับ จัดอยู่ในกลุ่ม เอส ยู วี ห้า ที่นั่งขนาดกลางถึงใหญ่ ยาว สี่พันเก้าร้อยสิบสอง มิลลิเมตร กว้าง หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร ฐานล้อ สองพันเก้าร้อยหกสิบ มิลลิเมตร มาพร้อม Tower Sensor ด้านบนในการขับขี่อัตโนมัติของ NIO ครั้งแรกบน เอส ยู วี การดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ NIO พร้อม Active Grille และสปอยเลอร์ด้านหน้า ลดแรงต้านถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แถบไฟตอนกลางวัน และไฟหน้าคู่ ด้านล่าง กระโปรงหน้าเพิ่มโครงเส้นเป็นเอกลักษณ์ และกระจังหน้าทรงจมูกฉลาม แนวหลังคายาวเรียบ และช่วงเอวที่เป็นเอกลักษณ์ ช่วงท้ายทรงสปอร์ต แถบไฟท้าย Airwing อัดแน่นด้วยไฟ แอล อี ดี กว่า สองร้อยสอง ดวง ประตูดูดปิดอย่างนิ่มนวล กระจกกันเสียงรอบคัน หลังคากระจกเปิดได้ถึง เจ็ดร้อยเจ็ด มิลลิเมตร มีให้เลือกถึง แปด สี ซึ่งมีแรงบันดาลใจมาจากสีของท้องฟ้า ตัวรถมีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอากาศอยู่ที่ ศูนย์จุดสองหกสาม ซึ่งถือว่าดีมาก เมื่อเทียบใน segment เดียวกัน พร้อมระบบขับเคลื่อนรุ่นที่ สอง มอเตอร์แม่เหล็กถาวรด้านหน้าขนาด หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ มอเตอร์เหนี่ยวนำด้านหลังขนาด สามร้อย กิโลวัตต์ ส่งกำลังรวม สี่ร้อยแปดสิบ กิโลวัตต์ และแรงบิดรวมสูงสุดที่ แปดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายใน สามจุดเก้า วินาที แบตเตอรี่ขนาด เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์อเวอร์ ระยะวิ่งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี อยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตร ส่วนแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์อเวอร์ ระยะวิ่งตามมาตรฐาน ซี แอล ที ซี อยู่ที่ หกร้อยยี่สิบ กิโลเมตร มาพร้อมเบรก Brembo ทั้ง สี่ ล้อ อย่างสมรรถนะสูง ที่สามารถอุดรอยรั่วเองได้ และระบบเบรกที่มีประสิทธิภาพทำให้มีระยะเบรกจากความเร็ว หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงอยู่ที่ สามสิบสามจุดเก้า เมตร ทั้งยังรองรับมาตรฐานความปลอดภัยระดับ ห้า ดาวในประเทศจีนและยุโรป ตัวถังโดยรวมผลิตจากโครงอลูมิเนียมและคาร์บอนไฟเบอร์ โครงช่วงท้ายผลิตจากอลูมิเนียมหล่อชิ้นเดียว ซึ่งเบาขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ มีการกระจายน้ำหนักที่เท่ากันทั้งด้านหน้าและด้านหลัง ช่วงล่างด้านหน้า double wishbone ช่วงล่างด้านหลัง เอช อาร์ Multilink พร้อมโช้คลม ปรับระดับได้ ห้า ระดับรวม เก้าสิบ มิลลิเมตร โดยสามารถจูนแรงสะเทือนได้ถึง ห้าร้อย ครั้งต่อวินาที ทั้งยังมีชุดควบคุมตัวรถพิเศษ ควบคุมการใช้พลังงานเมื่อจอด ควบคุมโช้คลม และการสะเทือน เพื่อการขับขี่ที่ดีและปลอดภัยที่สุด มาพร้อมโหมดการขับขี่ สิบ โหมด Sport Plus Sport สะดวกสบาย ประหยัด โหมดที่ผู้ใช้ปรับได้เอง ทราย หิมะ ถนนเปียก โหมดวิ่งและยกตัวรถสูงจากพื้น มีโหมดลากเทรลเลอร์ เวลาไปแคมปิ้ง มาพร้อมระบบห้องผู้โดยสารดิจิตอลรุ่นใหม่บานยัน รองรับ ห้าจี Wi-Fi หก Ultra Wideband Bluetooth ห้าจุดสอง การเชื่อมต่อรถกับระบบอื่น ๆ และ เอ็น เอฟ ซี และระบบอากีล่าที่จะตรวจดูสภาพรอบรถในการขับขี่อัตโนมัติ ชุดเซ็นเซอร์ สามสิบสาม ชุดได้แก่ระบบไลด้าความละเอียดเทียบเท่าเลเซอร์ สามร้อย เส้น ตรวจจับวัตถุระยะไกลถึง ห้าร้อย เมตร กล้องบันทึกการขับขี่รอบคัน เจ็ด ชุดขนาด แปด เมกะพิกเซล กล้องรอบคัน สี่ ชุดขนาด สาม เมกะพิกเซล เรดาร์ระยะไกล ห้า ชุด อัลตราโซนิกเซนเซอร์ สิบสอง ชุด ระบบสังเกตการคนขับรุ่น Advanced หนึ่ง ชุด จี พี เอส ไอ เอ็ม ยู และการเชื่อมต่อรถกับระบบอื่น ๆ หรือ วี ทู เอ็กซ์ ระบบประมวลผลอดัมรองรับการประมวลผลถึง หนึ่งพันสิบหก ท็อป อี เอส เจ็ด มีฟีเจอร์ในการช่วยเหลือการขับขี่ และความปลอดภัยพื้นฐาน ยี่สิบเอ็ด รายการ และผู้ใช้สามารถเลือกระบบขับขี่อัตโนมัติ หรือ เอ็น เอ ดี ได้ตามเวลาที่จะใช้ ภายในถูกออกแบบตามคอนเซปต์ห้องนั่งเล่นห้องที่ สอง แถบไฟในรถฉายลงเหมือนน้ำตก จอแสดงผล เอช ดี อาร์ และ เอช ยู ดี รุ่นใหม่ วัสดุที่ใช้ภายในเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เช่นลายหวายคารูนที่มาจากป่าเขตร้อน หนังนัปป้าคลีนพลัสเปลือกกาแฟปลอดสารพิษต่างๆ และมีกลิ่นตามธรรมชาติ วัสดุจำลองผิวโครมอุกกาบาต ดูคล้ายโลหะแต่สัมผัสนิ่มนวล มีสามสีภายในให้เลือก ดำ ขาวและน้ำตาล และมีภายในโอ่งโถงกว้างขวาง ระยะช่วงขาคนขับ หนึ่งพันห้าสิบ มิลลิเมตร ผู้โดยสารด้านหน้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด มิลลิเมตร และผู้โดยสารด้านหลัง เก้าร้อยแปดสิบเอ็ด มิลลิเมตร และพื้นที่เก็บของตอนท้ายขนาด หกร้อยห้าสิบแปด ลิตร สามารถจุกระเป๋าเดินทาง ยี่สิบแปด นิ้ว สอง ใบ และขนาด ยี่สิบสี่ นิ้วอีก สอง ใบ หากพับเบาะหลังลง จะมีความจุเพิ่มเป็น หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบห้า ลิตร และมีความลึกถึง หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ มิลลิเมตร อี เอส เจ็ด ยังมาพร้อมชุดที่นั่ง Ultra Fit เบาะหน้าปรับการรองรับสรีระได้ สิบแปด ทิศทาง เบาะคู่ด้านหลังปรับได้ แปด ทิศทาง และเบาะกลางปรับได้ สอง ทิศทาง ที่พักศีรษะด้านหน้าปรับได้ สี่ ทิศทาง ที่นั่งคนขับสามารถยืดส่วนรองต้นขาเพิ่มได้ หกสิบ มิลลิเมตร เบาะคู่ด้านหลังปรับเอนด้วยไฟฟ้าระหว่าง ยี่สิบสาม ถึง สามสิบเอ็ด องศา เบาะหน้าแบบถุงลมที่ทำความร้อน ระบายอากาศ และนวดได้ ส่วนเบาะคู่ด้านหลังแบบถุงลมที่ทำความร้อน และระบายอากาศได้ เบาะผู้โดยสารด้านหน้า Queen Seat พร้อมที่พักน่องและเท้า สามารถเอนได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องศา ระบบพาโนซีนีมา เจ็ดจุดหนึ่งจุดสี่ พร้อมลำโพง ยี่สิบสาม ตัวรอบคันขนาด หนึ่งพัน วัตต์ รองรับ Dolby Atmos มีระบบประมวลเสียงของ Dirac Pro และรองรับแว่นตา วี อาร์ เปรียบเสมือนเราชมหัวหน้าจอ สี่พันสี่ร้อย คูณ สองพันห้าร้อย มิลลิเมตร หรือเทียบเท่าขนาด สองร้อยหนึ่ง นิ้ว ซึ่งจะมีคอนเทนต์ วี อาร์ ทั้งเพลงกว่า หนึ่งพัน เพลง และวิดีโอกว่า สองร้อย ชุด และเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อี เอส เจ็ด ยังเป็นรถรุ่นแรกในจีน ที่สามารถลากเทรลเลอร์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมายจากโรงงาน โดยมีออปชั่นเพิ่มชุดลากรถควบคุมโดยไฟฟ้า สามารถลากน้ำหนักได้ถึง สองพัน กิโลกรัม และจ่ายไฟให้รถเทรลเลอร์ได้ โหมดการขับขี่จำเพาะสำหรับการลากเพื่อสมรรถนะและความปลอดภัยที่สูงสุด มี Camp Mode สามารถจ่ายไฟต่อเนื่องแต่มีประสิทธิภาพและปลอดภัย มีระบบจ่ายไฟ วี ทู แอล ขนาด สามจุดสาม กิโลวัตต์ เพื่อต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าอื่นๆ และราคารวมแบตเตอรี่ของ อี เอส เจ็ด ก็ตามนี้ครับ รุ่น เจ็ดสิบห้า กิโลวัตต์ hour ราคาประมาณ สองล้านสี่แสนเจ็ดหมื่น บาท ส่วน หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ hour ราคาประมาณ สองล้านเจ็ดแสนแปดหมื่น บาท และมีรุ่น First Edition ที่จะมาพร้อมหนังนัปป้า โนมิ สองจุดศูนย์ และล้อขนาด ยี่สิบเอ็ด นิ้วแทนปกติ ยี่สิบ นิ้ว มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาด หนึ่งร้อย กิโลวัตต์ hour มีราคารวมแบตเตอรี่ประมาณ สองล้านแปดแสนเก้าหมื่นสี่พัน บาท ลูกค้าจะได้การรับประกัน สิบ ปี การช่วยเหลือข้างทางเปลี่ยนแบตเตอรี่ และการเชื่อมต่อเครือข่ายตลอดอายุการใช้งาน แถม Home Charger แบบ ดี ซี ให้ ค่าจองประมาณ หนึ่งหมื่นหกร้อย บาท ลูกค้าปัจจุบันของ NIO ได้ส่วนลด สามหมื่นเจ็ดพัน บาท และแต้มสะสม NIO สามหมื่น แต้ม เจ้าของ อี เอส แปด รุ่น Founder Edition ได้ส่วนลด ห้าหมื่นสามพัน บาท และแต้มสะสม NIO ห้าหมื่น แต้ม NIO คาดว่าจะเริ่มส่งมอบรถได้ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เป็นต้นไปครับ
โห เป็นไงบ้างครับ ชมจบแล้วสำหรับรายละเอียดแบบจัดเต็มนะฮะ พอดูจบแล้วเนี่ยก็เลยอยากจะไปดูตัวจริงอะนะ ไปดูตัวจริงกันไหม ไป เดี๋ยวพาไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอะไรนะ นี่นะครับ นี่คือ อี ที เจ็ด นะ flagship ตัวล่าสุดซีดานของเขา ตัวหลังนู้นก็จะเป็น อี เอส เจ็ด นะ ไป เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่ครับ อี เอส เจ็ด นะครับ ตัวจริงเลย แต่ว่าไม่มีตัวให้ทดลองขับนะครับ ก็จะมาดูแบบไวๆแล้วกันเนาะ นี่ เดี๋ยวพามาดูอะไร นี่ครับ เราสามารถเลือกให้มันมีตัวลากได้ด้วยนะ เหมือนกับ อี เอส แปด ที่ขายในยุโรปเลยนะ เข้าไปนั่งไม่ได้นะครับ แต่การที่ผมรู้จัก NIO เนี่ย ผมมั่นใจเลยว่านั่งสบายแน่นอนนะ ตัวนี้ก็จะมี ดี เอ็น เอ การออกแบบคล้ายๆ อี ที เจ็ด นะ พวกภายในอะครับ เป็น เอส ยู วี ห้า ที่นั่งเหมือนกับ อี เอส หก แล้วก็ อี ซี หก นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้นะครับจะมี Sunroof ที่ค่อนข้างใหญ่ แล้วก็เปิดออกมาได้เหมือนกันนะฮะ แล้วก็มี Watch Tower ด้วย เอ็น เอ ดี Autonomous Driving หัวลากนี่ลากได้ สองพัน กิโลกรัมเลยนะครับ ล้อก็ ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะ ตัวธรรมดาจะ ยี่สิบ นิ้ว ตัวนี้ดูเผินๆก็จะเหมือนกับ อี เอส หก นะครับ เพียงแต่ว่ามันจะดูสปอร์ตกว่าเยอะเลยนะครับ ทรงสปอร์ตทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลย ไฟหน้านะครับเป็น Double Dash Daytime Running Light นะตัวนี้ แล้วก็ Headlight จะเป็น Dual Headlight เหมือนกันนะครับ ด้านล่างนี้ เอ จี เอส กล้องหน้า สามร้อยหกสิบ องศานะครับ มีสปอยเลอร์ด้านหน้าด้วยนะ อย่างเท่อะนี่นะครับ การดีไซน์แบบจมูกฉลามนะครับ ก็จะมี ดี เอ็น เอ ใกล้เคียงกันกับ อี ที ห้า เหมือนกันนะฮะ Watch Tower สำหรับการขับขี่อัตโนมัตินะครับ ซึ่งรายเดือนจะตกประมาณ สามพันหกร้อย บาท ก็ใกล้เคียงกันกับ Tesla เหมือนกันนะ ประมาณเดียวกันนะครับ แล้วก็ตัวควบคุมจอด้านหลังเนี่ยจะเหมือนกับ อี ที เจ็ด เลยนะ ช่องแอร์เหมือนกัน ด้านหลังนี่ก็จะทรงสปอร์ตเลยนะครับ ช่วงท้ายแบบสปอร์ตเลยเนี่ย ไม้ปัดน้ำฝนด้านหลังนะฮะ แล้วก็ตัวไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นไฟแถบเป็นเส้นแบบนี้เลย ดูสวยงามมากเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมี Watch Tower ก็จะเป็นกล้องมุมสูงนะครับ สองด้านหลังเหมือนกัน แล้วก็ตรงนี้จะเป็นจุดไว้แตะบัตร เอ็น เอฟ ซี นะครับ ถ้าใครเลือกกุญแจแบบ เอ็น เอฟ ซี ที่เป็นการ์ดก็มาแตะตรงนี้นะ กล้องด้านข้างของกระจกมองข้างนะครับ ใช้ในการส่องซุ้มล้อนะฮะ แล้วก็ช่วยในการจอดรถ ส่วนกล้องมองหลังด้านข้างนะครับ ก็จะใช้ในการช่วยเหลือการขับขี่ทั่วไปนะครับ ตัวนี้นะครับการออกแบบเนี่ยทำให้มีค่าสัมประสิทธิ์แรงต้านอยู่แค่ ศูนย์จุดสองหกสาม เลยทีเดียว สปอร์ตมากเลยนะฮะ รายผลิตใหม่ๆของ NIO จะไม่มี onboard charger แล้วนะครับ จะมีแต่ช่องชาร์จ ดี ซี เท่านั้นนะ มีช่องชาร์จช่องเดียวเท่านั้นนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ มันจะมีช่องเดียวแล้วนะครับ ไม่เหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ ช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone นะครับ นี่พยายามซูมถ่ายมาให้ได้เห็นนะ ถ่ายได้แค่นี้นะ ด้านหลังก็จะเป็น Multi Link แบบ H Arm นะครับ เป็นรูปตัว H นะ อยากลองสัมผัสเลยครับว่านิ่มจริงไหม สามารถปรับระดับได้ ห้า ระดับนะครับ รวมทั้งหมดก็ประมาณ เก้าสิบ มิลลิเมตรเลยทีเดียวนะ ตรงนี้ถือว่าดีนะครับ ตรงนี้นะ ศูนย์ถึงร้อยนะ สามจุดเก้า วินะครับ โหดแค่ไหน โหดมากๆ อี เอส แปด อี เอส หก และ อี ซี หก เนี่ย กับ โอ เอส รุ่นเก่าเขา Aspen น่ะ จะมีภาษาอังกฤษมาให้นะฮะ พร้อมกับ Nomi ภาษาอังกฤษด้วยนะ แต่ว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่บันยานเนี่ย ผมเช็คแล้ว ยังไม่มีภาษาอังกฤษนะครับ น่าเสียดายเหมือนกันนะ ครับ เป็นไงครับ หลังจากที่ชม คิดว่า อี เอส เจ็ด เนี่ยน่าสนใจแค่ไหนครับ ส่วนตัวเนี่ยผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ของ NIO นะ ถึงแม้ว่าจะไม่มีรถของเขาก็ตามนะครับ ก็ถือว่า อี เอส เจ็ด ทำมาได้ตอบโจทย์ กลุ่มคนที่ชอบเดินทาง Adventure นะครับ ลากรถเทรลเลอร์ไปแคมปิ้งอะไรพวกเนี้ย คิดว่าน่าจะเป็นตลาดที่โตขึ้นในอนาคตเหมือนกันนะครับในจีน เพราะว่าตลาดรถบ้าน camper van อะไรเนี้ยก็กำลังโตเหมือนกันในจีนนะครับ แล้วก็เขาเริ่มเปิดให้พื้นที่ต่างๆเนี่ยมีจุดรองรับสำหรับ camper van แล้วก็พวกรถที่ไปท่องเที่ยวแบบรถบ้านอะไรพวกนี้มากขึ้นนะครับ ก็น่าสนใจมากเลยทีเดียว ถ้าชอบนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์นะฮะ กดแชร์ไปให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ สับกระดิ่งไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ขอบคุณมากเลยครับที่รับชม แล้วพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ